อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัศศอลาตุวัสสลามวะอะลาอัชรอฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีน ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัมมาบะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ให้ชีวิตเรานั้นได้อยู่จนกระทั่งมา มาถึงทุกวันนี้ วันนี้ผมก็ จะมาพูด เรื่องไม่ให้ปฏิบัติตามอารมณ์ อันอบีมุฮัมมัดอับดุลลาห์อิบนีอัมริสนิลอัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา กอละ กอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลายุมินูอะฮัดุกุมฮัตตายะกูนะฮะวะฮูตะบะอันลิมาจิตุบิ หะดีษุนฮะซันซอฮีฮ์รอวัยนะฮูฟีกิตาบิลฮุจญะห์บิอิสนาดินซอฮีฮ์ รายงานจากอบีมุฮัมมัดอับดุลลาห์อิบนีอัมริสนิลอัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา ได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกเจ้าในหมู่พวกท่านจะยังไม่ศรัทธาจนกว่าเขานั้น จนกว่าอารมณ์ของเขานั้นจะปฏิบัติในสิ่งที่ฉันนั้นได้นำมา หะดีษฮัสซันซอฮีฮ์ เราได้บันทึกไว้ในอัลฮุจญะห์โดยสายรายงานที่ซอฮีฮ์ คำอธิบายจากหะดีษนี้ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แจ้งให้เราได้ทราบว่าการศรัทธานั้นจะยังไม่บรรลุสู่เป้าหมายจนกว่าเขานั้นจะยอมรับและปฏิบัติ ท่านนบีได้นำมาแก่เรา นั่นก็หมายความว่าจะต้องปฏิบัติ คัมภีร์ของอัลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่เพิ่มเติมไม่ตัดทอนแต่ประการใด และบท สามบทเรียนจากหะดีษนี้ บทเรียนที่หนึ่ง การงานของคนมุสการงานของคนมุสลิมนั้นจำเป็นต้องตามคัมภีร์ของอัลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สอง การปฏิบัติการไม่ปฏิบัติตามนบี และฝ่าฝืนคำสั่งของท่านน ของท่านนบี ถือว่าปฏิเสธและเป็นกาเฟรอย่างแน่นอน สาม จำเป็นแก่มุสลิมจะต้องยอมรับและปฏิบัติ คำสั่งของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ผมก็มีอีกเรื่องนึงจะมาฝากพี่น้อง ฝากท้ายพี่น้องไว้นะครับ เรื่องที่ผมจะฝากท้ายไว้ก็คือเรื่อง การคบเพื่อนที่ดีหรือการคบสหายที่ดี การสมาคมเพื่อนที่ดีนั้นคือการถือผลประโยชน์บนโลกนี้และโลกหน้า และเพื่อนที่ดีนั้น จะต้องหนักแน่นอยู่บนความรักที่มีต่ออัลเลาะห์มากกว่าความรักที่มีต่อเรา จะคอยสั่งสอนเรานั้นให้ทำความดีและจะคอยห้ามปรามเราให้ห้ามปรามเรานั้น พ้นจากความชั่ว นั่นแหละ นี่แหละคือเพื่อนรักที่ดีที่สุดของพวกท่าน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะนะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ว่า อันอาคีลาอุเยามะอิซิมบะดุฮุมลิบะดิลอาดู อิลลัลมุตตะกีน หมายความว่า วันนั้นบรรดามิตรสหายนั้นจะเป็นศัตรูต่อกันนอกจากผู้ที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สนับสนุนให้เรานั้นเลือกคบเพื่อนเพื่อนหรือสหายที่ดี เล่าจากอบูฮุเรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอันฮู ท่านได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่า ชายคนหนึ่งนั้นจะอยู่บนศาสนาได้นั้นขึ้นอยู่กับเพื่อนรักของเขา ดังนั้นจนดังนั้นจงหา เพื่อนรักของท่านสักคนในหมู่พวกท่าน และ ผมก็ ขอจบเพียงแค่นี้หากผิดพลาดประการใดผมก็ขอมาอาฟพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์